ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญใหญ่ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ทำดีข้ามพศด้วยกิจกรรมอันเป็นกุศล ปฏิบัติบูชา2 วัน 1 คืน อยู่วัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ปลุกจิตให้เป็นพุทธะ ให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไหว้ครูบูชา ภาวนาพุทโธ รับศีลสมาธิ สมาทาน วันที่ 30 ธันวาคม สวดมนต์ฟังธรรมจากพระอาจารย์ชาญธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดป่าเขาล้อม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศิษย์หลวงปู่เทศเทศรังสี แห่งวัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย ฟังธรรมบรรยายสายครูบาอาจารย์จากทั่วสารทิศ วันที่ 31 ธันวาคม ร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมข้ามปี เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ชมขบวนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากภูไทย พร้อมถวายเป็นพุทธบูชา สร้างเสาศาลาจากไม้ตะเคียนทอง ถวายเป็นอนุสรณ์ชาตกาล 150 ปี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และชมการสร้างเจ้าป่าพญาช้าง แห่งเขาอ่างลือใน รวมถึงศิลปะการแกะสลักพระพุทธรูปจากไม้ตะเคียนทอง มากที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญ รุ่งอรุณยามเช้าวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 เปิดศักราชใหม่ ร่วมตักบาตรพระรอบวัด ทอดผ้าป่ามหาทานบารมี เริ่มต้นดีชีวิตดีก็มีความสุขตลอดปีตลอดไป อย่าลืมวันที่ 30 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 ที่วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราสนใจร่วมบุญกุศล ติดต่อสอบถามได้ที่ โทรศัพท์ 081 906 7845